Ülőhelyet is találtunk.
สวัสดีจ้ะทุกคน สวัสดีจากออสเตรียค่ะ มาพบกับอีกแล้วนะคะ ที่ช่องรักต่างวัยสะใภ้ออสเตรียค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะพาทุกคนนะ คะ
Nincs más dolga.
เข้ามานะคะในวี นนะ
Leülök Gábor barátom mellé. 10 euró. És
วันนี้นะคะพี่ก็เข้ามาในวีนนะคะ เพื่อที่นะคะจะมาเป็นหุ่นนะคะในการทำสปาหน้านะคะ
megkóstolom a kávémat.
แต่วันนี้นะคะเรามาก่อนเวลาเราก็เลยนะคะ พาทุกคนนะคะมาเดินห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วก็มาทานกาแฟกันก่อนค่ะ
Gulyás. Azt hittem, ha nem idáig van kávé, ennyi hab, hanem nincs olyan. Na.
Dankeschön.
Hölgy és minden videót. Ilyenkor, amikor van még néhány órának a mérkőzésünk, megbeszélünk mindent. Az első gondtól az utolsóig.
Ja, okay, danke schön.
Persze sokszor előfordul, hogy a tervek azok nem valósulnak meg, hanem a versenyzőnek rögtönözni kell. Gábor erre mindig alkalmas, alkalmazkodik a
Vielleicht er mag YouTube.
Ja, ja.
helyzethez. Az ellenfél nagyot üt, elhajol vagy levédi. Ugye így kell csinálni? Nem éhesen kell, mert megfelelő üresnek az éhség az nem jó, be is szédülök tőle.
Dankeschön.
De ennek a vércukor visszaállítani.
Ich schau jetzt, wie spät ist es?
Egy napig nem ettél, vagy két napig.
Ja, also 12 Uhr.
Én voltam Amerikában, tudom, hogy mikor leszálltam, és másnap elmentem hotelre egyből, ettem másnap például 23 órát nem ettem semmit, 23 órán keresztül.
Genau. 12, 47.
Már simul ki a kötve tanyát,
เราสองคนนะทุกคนเข้าวีนมาก่อนเวลานะคะ เรามีนัดตอนประมาณ2 โมงนะทุกคน แล้วทีนี้เราก็เลยมาก่อนนะคะ เพราะว่า ต้องมาก่อนเวลานะทุกคน เราก็เลยนะคะ เราก็เลยมาทานกาแฟกันค่ะ
สวัสดีจ้ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้างสรรพสินค้านะ คะ
Aber ein bisschen gelb halt.
วัน นี้เราสองคนนะ
Ne?
อือฮึ
คะมีนัดนะ ที่
Also magst du keine Farbe?
จะเข้ามาเป็นหุ่นนะคะ
Naja, gelb.
ในการทำหน้านะคะ
Rot ist okay.
อือฮึ
เรามีนัดนะคะประมาณบ่าย 2นะทุกคน และเรานะคะก็พากันมาก่อนเวลา
Und
นะ
alles sicher schon, wenn du auf den Nagel stickst, geht nicht durch.
อือฮึ
Und hier ist Eisen drinnen da.
Jo. อือฮึ
Und schaut nicht aus wie Arbeitsschuhe.
อือฮึ
Trotzdem leicht und atmet gut.
Ja. Gut เบาแล้วก็ดี แต่ว่า <laughs> ไม่ชอบสีนะคะ นี่นะทุกคน ถ้าสม
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะ บีก็จะพาทุกคนนะเดินเล่นนะคะ เพื่อที่จะรอเวลานะคะในการนัดนะทุกคน แฟนของบีนะคะเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคลั่งไคล้รองเท้ามากๆนะคะ รองเท้าไม่ว่าจะเป็นรองเท้าในการทำงาน หรือว่ารองเท้าที่เราเอาไว้ใส่เล่นนะคะ ทุกคนใส่เที่ยวอะไรประมาณนี้ ถ้านางเจอนะคะไม่ได้เลยนะ นางจะต้องหยุดดูนะทุกคน แล้วก็นะคะ รองเท้าที่นางไปจับนี้ก็ค่อนข้างที่ จะนะคะดีมากๆเลย แต่นางนะคะไม่ชอบสีของรองเท้านะคะ ช็อปนี้นะคะก็เป็นช็อปที่แฟนนะคะมาบ่อยนะทุกคนที่จะมาซื้อรองเท้านะคะ ในการทำงานนะคะ หรือว่าเสื้อผ้าที่นี่นะคะ แล้วก็บริการนะคะหลังการขายของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่านะคะรองเท้ามันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเปลี่ยนได้ทันทีนะคะ เขาจะไม่มีอิดออดนะคะ แค่คุณมีใบรับประกันซื้อเมื่อไหร่ มันอยู่ในระหว่างประกันนะคะ เขาก็จะเคลมให้เรานะคะ โดยทันทีเลยนะทุกคน บริการหลังการขายนะคะ ก็ดีมากๆเลยนะทุกคน หลังจากนั้นนะคะบีก็พาทุกคนนะเดินชมนะคะ ห้างสรรพสินค้านะคะ คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ คนก็ออกมาช้อปปิ้งมาเดินเล่นนะคะ หลังจากที่ใกล้ถึงเวลานัดหมายนะทุกคน บีกับแฟนนะคะ ก็พากันขับรถเข้าไปนะคะ ในวีนเพื่อที่นะคะจะไป พบกันนะคะกับน้องที่เรานะคะได้นัดไว้นะคะ สถานที่ที่จัดกิจกรรมวันนี้นะคะก็คือวีนเขต 15 นะคะ เป็นการนะคะที่พี่คนไทยนะคะ เขาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะรวมตัวนะคะ คนไทยนะคะเป็นการพบปะสังสรรค์นะคะ และพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ แล้วก็ความงามนะทุกคน กิจกรรมวันนี้นะคะก็จะมีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนะคะ ก็คือการแต่งหน้านะคะ การทำหน้านวดหน้านะคะ แล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์นะคะของเขานะคะ ซึ่งนะคะถ้าเรานะคะใช้ดีถูกใจนะคะ เราก็สามารถที่จะซื้อกลับบ้านได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะ เรามาทำหน้านะคะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะทุกคน วันนี้นะคะมาทำฟรีนะคะ มาทดลองดูนะคะว่า สินค้าเขาโอเคไหม เขาดีไหมนะคะ ถ้ามันดีนะคะ เรารู้สึกชอบนะคะ เราก็สามารถนะคะที่จะซื้อนะคะ ไปใช้ได้เลยค่ะ ทีแรกนะคะ วันนี้บีก็มีนัดนะคะ คนเดียวนะทุกคน แต่ว่าแฟนของบีนะคะมาส่งด้วย บีก็เลยถามน้องเขานะคะว่า ให้แฟนพี่ทำหน้าด้วยได้ไหมนะคะ เพื่อที่เขาก็จะได้ไม่ต้องมารอเรานะคะ ให้เสียเวลานะคะ เขาก็เลยบอกว่านะคะ เขาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะ ที่ทุกคนนะคะสามารถจะมาลองผลิตภัณฑ์ของเขาได้นะคะ มันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แฟนของบีนะคะก็สามารถที่จะทำหน้าได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่า เป็นผลพลอยได้ของบีไปนะคะ แฟนบีก็ได้รีแลกซ์ด้วยนะคะ ซึ่งน้องเขานะคะก็อธิบายนะคะ การทำหน้านะคะ การ ใช้ผลิตภัณฑ์ยังไงนะคะ ให้ได้ประโยชน์ มากที่สุดนะทุกคน และการทำหน้าวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้เสียเงินเลยนะสักบาทเดียวนะคะ และถ้าทุกคนนะคะสามารถที่จะรวมกลุ่มกันได้ 5 คนขึ้นไปนะคะ เขาก็จะมีนะคะบริการนะไปทำหน้าให้ถึงที่บ้านเลยค่ะ
ขั้นตอนการ ดูแลผิวหน้าก็คือ
ค่ะ
ทำความสะอาดจะสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราทำความสะอาดหน้าไม่ดีนะคะ ผิวหน้าเราเวลาบำรุงอะไรลงไปอ่ะ
มันจะไม่เข้า
มันก็ ใช่มันก็จะไม่สะอาดแล้วก็เป็นแบคทีเรียเข้าไปด้วยก็จะเกิดสิวอุดตันเกิดอะไรพวกนี้ได้
จะไม่ซึม อันนี้แก้ยากแล้วนะอันนี้ต้องไปดึงอย่างเดียวนะเพ่อย่น
<laughs> ไม่เรามีกัวซา
อ่าโอเค
อันนี้จะเป็นมาร์กหน้าที่ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะ
จ้าโอเคค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
แล้วก็มาร์กได้แล้วก็สครับได้ด้วย
ค่ะ โอเค
กิจกรรมวันนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะคึกคืนมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่านะคะไม่ได้มีแต่ ชาวไทยนะที่มาพบปะสังสรรค์แล้วก็พูดคุยกันนะคะ แต่ว่านะคะยังมีชาวต่างชาติด้วยนะ ซึ่งนะคะมีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ ที่เขาสนใจนะคะมาทำสปาหน้านวดหน้านะ แล้วก็อยากลองใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นะคะ
เดี๋ยวอูจะใส่หลังจากมาร์กอันนี้แล้วเดี๋ยวอูจะมาร์กไอ้ตัวที่ช่วยกระชับผิวหน้าให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอทำเสร็จเราก็จะทำกัวซาให้
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ลงท้ายด้วยครีม เครื่องสปาหน้า ถ้าผิวแห้งผิวค่อนข้างที่จะไม่เรียบไม่เนียนเราก็จะอันนี้จะช่วยได้แล้วก็มาร์กได้ทุกวันเลย
ค่ะโอเคค่ะ
อันนี้ใช้ดีมากมาร์กทุกวันแล้วผิวจะนุ่มแล้วก็จะทำให้แบบเหมือนเขาเรียกว่าทำให้รู้สึกผ่อนคลาย
ที่นี่นะคะเขาก็บอกว่าเขาจะพยายามนะคะจัดกิจกรรมทุกเดือนนะคะ แล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะในการจัดกิจกรรมนะคะ และก็นะคะเขาก็จะพยายามนะคะเปลี่ยนสลับกันไปนะคะ อย่างครั้งนี้นะคะก็เป็นเกี่ยวกับความงามนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะก็อาจจะเป็นนะคะเกี่ยวกับสุขภาพนะทุกคน
วิตามินซีเซรั่มค่ะช่วยยกกระชับผิวหน้า
ค่ะ
ลดรอยร่องลึกนะคะแล้วก็รอยกระฝ้าจุดด่างดำอันนี้จะช่วยแก้ปัญหาผิวได้ครอบคลุมมาก
โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บีนะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องอูมากๆเลยนะคะ ที่เชิญบีนะคะ แล้วก็แฟนนะคะ ไปในงานนะคะ วันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็น้องนะคะบริการนะคะ เราสองคนนะคะประทับใจมากๆเลยนะคะ ในบริการของน้องค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราก็ได้ไปพบปะสังสรรค์นะคะ กับคนไทยด้วยกันค่ะ
ใช่ไหมคะโอเค
ค่ะ เป็นเครื่องสปาหน้านะคะ แล้วก็เขาจะมีโปรแกรมที่ใช้กับ วิตามินซีโดยตรง
ค่ะ
แค่ลูบนะคะ แตะเบาๆ อันนี้ก็จะเป็นอันอื่นไฮดราหรือว่าอันนี้ที่อูใส่ลงไปก็จะเป็นวิตามินซีโดยตรงเลย
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยว ลองดูนะ
อือหือ สบายมากๆเลย
และหลังจากนะคะที่ทำให้แฟนนะคะแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาของบีแล้วที่บีนะคะจะได้ทำบ้างนะทุกคนบีก็ได้ลองผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ แล้วก็ได้พูดคุยนะคะ กับพี่คนไทยนะคะ ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ แลกเบอร์กันนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะมีความสุขมากๆเลย และพี่คนไทยนะคะที่เข้ามานะคะร่วมกิจกรรมในวันนี้นะทุกคน เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในวีนนะคะ บางคนนะคะมาไกลมากๆเลยนะคะ เขาก็ยังนั่งรถไฟมานะคะ เพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรม เพื่อที่จะมาร่วมนะคะ พูดคุยกับคนไทยด้วยกันค่ะ บีนะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องอูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ชวนบีนะคะมาในงานวันนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ เจ้าของกิจกรรมนะคะ ที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะ บีก็ได้ประสบการณ์ที่ดีนะคะ จากกิจกรรมนี้นะคะ หลายๆอย่างเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนวันนี้นะคะ บีก็พาทุกคนออกมานอกสถานที่นะคะ มาร่วมกิจกรรมนะคะ กับคนไทยด้วยกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะในการทำคลิปวิดีโอของบีนะคะ ครั้งต่อๆไปค่ะ บีนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ FC ทุกคนนะคะ ทั้งใหม่แล้วก็ทั้งเก่านะคะ ที่กดติดตามนะคะ กดให้กำลังใจกันนะคะ ยังไงก็ขอฝากคลิปวิดีโอของบีไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปวิดีโอของบีค่ะ ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะว่าครั้งหน้านะคะบีจะพาทุกคนไปทำอะไร และถ้านะคะใครมีคำถามนะคะ หรืออยากจะเสนอแนะอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะคะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ค่ะ
Ja.
เสร็จแล้วค่ะตอนนี้นะคะบีก็ทำหน้านะคะ เสร็จแล้วจ้ะทุกคน นิ่มมากๆเลย เดี๋ยวบีจะพาทุกคนนะคะ ไปดูบรรยากาศนะวันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะคึกคักมากๆเลยนะทุกคน วันนี้นะคะก็บอกลากันนะคะ ด้วยภาพกิจกรรมนะคะของวันนี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ